รูปหายบนมือถือ เผลอลบรูปผิด กู้คืนได้มาดูกันเลยครับ ให้เข้า Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ กดติดตั้ง กดเปิดแอปขึ้นมา กดที่ Start Basic Photo Search นะครับ แล้วก็อนุญาตสิทธิ์ให้เรียบร้อย แอปจะเริ่มทำการกู้รูปนะครับ ให้สังเกตจากแท็บตรงนี้นะฮะ ถ้ามันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย แสดงว่ากำลังกู้รูปอยู่นะครับ ให้รอ ขึ้น scan complete คือทำการเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกรูปที่จะกู้ ผมเลือก สอง รูปนี้นะครับ เมื่อเลือกรูปแล้วให้เรากดที่ปุ่ม Recovery มุมล่างซ้ายนะครับ แล้วเลือกข้อ สอง นะครับ จะมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนแตะมาที่ขนมชั้นมุมบนซ้ายนะครับ แล้วเราเลือกที่ เอส ดี card นะครับ เสร็จแล้วให้แตะที่การสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปครับอ่าสมมติว่าผมตั้งเป็นเลขเก้านะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แล้วก็กดที่ใช้โฟลเดอร์นี้ครับ กดอนุญาตครับ รูปเนี่ยถูกกู้ไปอยู่ในโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วครับมาดูกันเราย่อแอปนี้ไปนะครับ เข้ามาที่แอปจัดการไฟล์นะครับ เลือกที่ เอส ดี card เลือกที่โฟลเดอร์เก้าครับ รูปเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ อ่าลองกดดูดิครับ ชัดเจนไม่แตกนะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้เพื่อนยังไม่รู้แชร์ไปเพื่อนด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ